ตีงูเนี่ยมันต้องตีให้หลังหัก
มึงจะฆ่ามันเหรอ
เออ
นกยูงและคำแปงดักทำร้ายฝ้ายคำ คราวนี้ก็จะเอาให้ถึงตาย โชคดีที่เจ้าน้อยมาช่วยเอาไว้ทันเวลา
จงรับกรรมที่พวกมึงก่อ ชีวิต ต้องแลกด้วยชีวิต
ผีฟองจันทร์โกรธแค้นนกยูงและคำแปงที่ทำร้ายลูกตัวเอง จึงตามไปจัดการ แต่ฝ้ายคำได้สวดมนต์อธิษฐานให้แม่กลับใจได้ทัน
หากจะทาบทามหญิงใดให้ลูก ก็ควรจะบอกแม่ก่อนไหมเจ้าคะ ไม่ใช่ตัดสินใจเอง ลูกตัวเองก็ไม่ใช่ แบบนี้มันเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
เจ้านางหลวงซอบทิพย์พยายามจับคู่เจ้าน้อยกับหญิงต่างอาณาจักร เพื่อจะทำให้เขาหมดสิทธิ์ในราชบัลลังก์แต่เจ้าน้อยกลับไม่สนใจ และตั้งท่าจะเอาชนะใจเพียงฝ้ายคำคนเดียวเท่านั้น ในงานเลี้ยงต้อนรับเจ้าน้อย ผีเอิ้งหลงได้เจอกับเจ้าหน่อเมืองและล่วงรู้ได้ทันทีว่า นี่คือเจ้าหลวงของนางกลับชาติมาเกิดทำให้นางดีใจมาก
เจ้าหลวงของข้าเจ้า
เจ้าพูดอะไรหรือไม่
ข้าเจ้าไม่ได้พูดอะไรนะเจ้าค่ะ
ในงานนี้เจ้านางสร้อยทิพย์สั่งคนใส่ยาพิษในไวน์ให้เจ้าน้อยดื่ม แต่ดันไม่สำเร็จ เพราะคำแปงดันเอาไวน์ไปดื่มและเสียชีวิตแทนในที่สุด แม่นมคำปันตามมาฆ่าคำแปงและนำศพไปทิ้งน้ำ ศพคำแปงลอยมาติดตลิ่งที่ในเวียงหลวง
มึงต้องรับกรรมที่มึงก่อ
นกยูงคิดว่าเป็นฝีมือฝ้ายคำจึงบุกมาเอาเรื่องถึงบ้าน แต่เจ้าน้อยมาช่วยไว้อีกครั้ง ตัดกลับมาที่วังหลวง ในขณะที่เจ้านางสร้อยทิพย์กับคำปันกำลังปรึกษาเรื่องแผน เพื่อทำลายเจ้าน้อยกันอยู่ เจ้านางนันดาได้บุกเข้ามาทำให้แม่นมคำปันซึ่งเป็นไส้ศึกต้องรีบซ่อนตัว แต่คราวนี้นางดันลืมตะกร้าประจำตัวทิ้งไว้ทำให้เจ้านางนันดาเริ่มสงสัยในตัวนางขึ้นทีละนิด ในขณะเดียวกันฝ้ายคำกับแม่ครูได้ปฏิบัติธรรม เพื่อหวังจะส่งผลบุญให้ผีฟองจันทร์ทำให้บุญและบาปปะทะกันจนหม้อผีกระเบิด เอิ้งหลงจะฟองจันทร์จึงเป็นอิสระต่อกัน
ข้าเป็นอิสระแล้ว
เจ้าแก้วล่วงรู้ว่าเจ้าน้อยรักปักใจกับฝ้ายคำ เขาจึงมาดักปล้ำฝ้ายคำเพื่อหวังจะทำลายหัวใจเจ้าน้อย แต่โชคดีที่ยอดมาช่วยไว้ทัน
ทำร้ายคุณหนูของกูมึงตาย
หลังจากมีเรื่องฝ้ายคำและยอดต้องหนีกลับไปอยู่ที่บ้านตัวเองแทน ฝ้ายคำจึงรู้ว่าพ่อของเธอป่วยหนักใกล้จะตาย และนอกจากนั้น เธอยังค้นพบความลับที่บัวระวงปิดบังไว้ตลอดหลายปี ว่าที่จริงแล้วบัวระวงมีแผนกำจัดนางและครอบครัวมาโดยตลอด เพราะหวังจะฮุบสมบัติเอาไว้เอง
ผีเน่ากับโลงผุ มันช่างเหมาะสมกันซะจริงๆ ในที่สุดข้าก็ได้รู้สักทีว่าน้าบัวทำระยำอะไรกับครอบครัวข้าไว้บ้าง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เอิ้งหลงที่เข้ามาในวังได้แล้วจะเริ่มแก้แค้นใครบ้าง ติดตามความสนุกนี้ได้ใน วิญญาณแพศยา ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 6 โมงเย็น ทางช่อง 8 กดเลข 27
ข้าเจ้า ควรเป็นคนที่อยู่บนเตียง อยู่เคียงข้างราชบัลลังก์ของเจ้าหลวง บัลลังก์ควรเป็นของเจ้าตั้งแต่แรก
ออกไปข้าบอกให้ถอยไปไง
มึงจะสนใจอันใดกับผัวที่หมดเสน่หาในตัวมึง ใครจะดับไฟที่ร้อนรุ่มในตัวมึงได้ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ นางเปิดทางให้ขนาดนี้แล้ว แปลว่านางก็มีใจ และอยากให้ท่านช่วยปลอบประโลม
เจ้าหมายความว่า เจ้าหน่อเมือง กับอีนันดา
พวกมึงเตรียมกระอักเลือดกันได้เลย ทุกข์ใจมากหรือไม่เจ้าค่ะ เจ้าหลวง จงโลมจงเลียจงหลง จงตักความรักเสน่หาในกู เยมาจะเย เยกูเยกูจงเย